ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแก๊ปครับนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2564 ก็ ช่วงโควิดตอนนี้ก็ ติด ยอดผู้ติดเชื้อรายวันวันนี้นะฮะก็เป็น ทะลุ 17,000 คนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ รู้สึกว่าการที่ออกไปซื้อของกินข้างนอกบ่อยๆ รู้สึกว่าเริ่มไม่โอเคแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะหัดทำกับข้าวจริงจังมากขึ้นนะครับ ก็เลยซื้อ กระทะนะฮะ แล้วก็ นี่ เตาไฟฟ้านะฮะก็เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้เลย <laughs> ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็วุ่นวายอยู่กับ ห้องนะก็กว่าจะลงตัว ก็ตอนนี้ก็มีครบทุกอย่างแล้วแหละ มีทั้ง ตู้เย็นแล้วก็ หม้อหุงข้าวนะ แล้วก็ นี่เตาไฟฟ้าที่ซื้อมา สาเหตุที่ซื้อ เตาไฟฟ้ามาเพิ่มนะ ก็รู้สึกว่าการที่ผม ทำกับข้าวในหม้อหุงข้าวบ่อยๆ รู้สึกว่ามันจะทำให้หม้อมัน <laughs> สึกหรอมากขึ้นนะ เป็นรอยมากขึ้น ตอนนี้รู้สึกว่าหม้อแบบใช้งานหนักมากหม้อหุงข้าว ก็เลยซื้อเตาไฟฟ้ามา แล้วก็อีกเหตุผลนึงก็คือ การที่ ยังไงอะ การที่ต้องมาหุงข้าวเสร็จ แล้วก็ต้องมาตักข้าวออกจากหม้อแล้วทำกับข้าวก็ รู้สึกว่ามัน <laughs> ใช้เวลานานนะฮะ ก็อยากจะลดระยะเวลาก็คือ หม้อข้าวก็มีหน้าที่หุงข้าวไป แล้วก็เตาไฟฟ้าก็มาทำกับข้าวนะ จะได้ไม่ต้องตักข้าวเข้าออกหม้อบ่อยๆนะฮะ แล้วก็ พอเวลาตักข้าวออกมาทำกับข้าวนะฮะ ข้าวที่เอาออกมากว่ากับข้าวจะเสร็จก็คือข้าวเย็นไปแล้ว <laughs> มันก็แบบยังไงอะ มันก็รู้สึกว่าแปลกๆใช่ไหมล่ะ ก็ ที่ผมซื้อมาก็เป็นเตา induction นะฮะ เป็น เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมล่ะ ก็ เป็นยี่ห้อของElectrolux นะฮะ เป็น Cooking Made Quick and Easy Electrolux Portable Induction Cooker นะฮะ ก็ ซื้อมาในราคา 1,800 กว่าบาทนะครับ ก็ เป็นรุ่นที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เอาตรงๆ ผมไปซื้อห้างไง ราคาห้างมันก็จะแพงกว่าร้านออนไลน์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่า ความที่แบบ อยากซื้อแล้วก็อยาก <laughs> ซื้อเสร็จก็ได้ใช้เลยนะ ไม่อยากรอของนะ ก็ เลยทนไม่ไหวก็ซื้อมาแล้ว โอเค จะถ่ายยังไงดีมุมกล้อง นี่ นี่หน้าตาเตาก็จะประมาณนี้ แกะกล่องโฟมมาละ เตามันอยู่ด้านไหน โอเค ด้านนี้หรือเปล่า มีหม้อ แถมให้ เอ้ย มีฝากระจกด้วย ดีอะ โอเค แล้วก็ ตัวเจ้า ตัวเครื่อง โอ้ ก็ดูดีเลยนะ โอเค นี่ เอ้ย สวยนะ โอเคเลย ดีไซน์ เดี๋ยว เอาเจ้านี้ออกกัน เห็นแล้วรู้สึกมัน ขัดตายังไงก็ไม่รู้ นี่ อุ้ย ก็สวย ดีไซน์โอเคนะ แล้วก็สายไฟก็ ปลั๊กก็จะประมาณนี้ เป็น2หัวนะฮะ แล้วก็นี่ซื้อคู่มาพร้อมกันก็คือกระทะนะ กระทะไฟฟ้า กระทะเป็นกระทะ induction ด้วยใช่ไหม ของทีฟาวนะฮะ ใช้งานได้กับเตาทุกประเภท โอเค ก็เลยซื้อมานะฮะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ที่ผมใช้เจ้า เตาไฟฟ้านะ ที่ ซื้อมาเอง ที่บ้านก็มีนั่นแหละอันนึง แต่ว่า ใช้คู่กับเตาแก๊สไปไปมาๆก็แบบ ทางที่บ้านก็ติดใจเตาแก๊สมากกว่านะฮะ ก็เลย ตัวที่อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่าอันนี้มันอยู่หอพัก มันเขาห้ามใช้เตาแก๊สก็โอเค ของทีฟาวก็จะมี สแกนประกันด้วย หม้อก็มีประกันเนาะ ตัวหม้อก็ โอเคนะ ดีไซน์สวยงาม เป็นสีแบบ ทองแดงหน่อยๆ พอเอามาตั้งก็ดูดี แล้วส่วนเตา แล้วส่วนหม้อนี้ที่แถมมาเดี๋ยวขอแกะดูก่อน ดูสิ ขนาดไม่ตรงกันกะว่าจะเอามาใช้ไม่ได้ด้วย ก็ไม่ได้หนาเท่าไหร่นะหม้อนี้ ก็ไม่น่าจะมาใช้งานเป็นหม้อหลักนะ เรามาอ่านคู่มือสักนิดนึงนะฮะ โอเค เรามาดูคู่มือพร้อมๆกันเลยนะทุกคน อ่ะอันนี้โอเคไฟติดละ แล้วก็ยังไงต่อ อ่ะ ใช้ยังไงยี่ห้อนี้ อ๋อโอเคกดครั้งเดียวนะฮะ มันไม่เหมือนยี่ห้อที่บ้านนะที่ใช้ไอตัวนั้นจะเป็นตัวใหญ่ แล้วก็ ไหว โอเคนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ลองเปิดเล่นดูแล้ว ก็สรุปได้ดังนี้นะฮะ โอเคปุ่มนี้ก็คือปุ่ม power นะฮะกดแค่ครั้งเดียวไม่ต้องกดค้างนะเปิดปิด แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม ลดเพิ่มอุณหภูมินะหลังจากเปิดเครื่อง เมื่อกี้มีต่ำสุด 120 แล้วก็สูงสุด 2,000 นะฮะ น่าจะเป็นกำลังไฟนะเมื่อกี้แล้วก็นี้ปุ่มล็อกนะฮะไม่ให้เด็กไปกดเล่นแล้วก็ คุกไทม์ก็คือตั้งเวลานะฮะ ตั้งเวลาปรุงอาหารนะฮะได้ นับเวลาถอยหลังอะไรประมาณนี้ สาเหตุที่ไม่อัดวิดีโอเมื่อกี้นะครับก็เพราะว่าแบบ <laughs> เสียงเครื่องมันก็ ยังไงอ่ะมันก็มีเสียงอ่ะเตาแบบนี้มันเป็นเสียงพัดลมเสียงอะไรแบบนี้แล้วเมื่อกี้ลองอัดดูแล้วก็เสียงมัน ไม่ชัดไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะฮะ ว้ายไม่แล้วไม่แล้ว โอเค ก็อย่างที่ได้เห็นไปนะท่านผู้ชมไข่เจียวในรอบเดือนนะ เดือนหนึ่งเราไม่ได้กินไข่เจียวนะฮะ พอดีว่าทำในหม้อหุงข้าวมันไม่สะดวกอ่ะ อันนี้ทำเวลาทำไม่ถึง5 นาทีเองอ่ะ ตั้งแต่ตอกไข่ยันตักใส่จาน มันเร็วมากเลยอะ นี่ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวก็ประมาณแบบ10-15 นาทีได้นะ เพราะว่ามันร้อนช้านะฮะ สีเหลือง ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย